สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ 19 นะคะ วันนี้วันไหน วันพุธนะคะ วันพุธที่ 19 มิถุนายนกรกฎาคม 2566 นะคะ มาพบกับลาวสตาร์ของแอดนะคะลาวสตาร์วันนี้ 681506 นะคะ ตัวเด่น วิ่งรูด 5 กับ 1 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 5 นะ ฟัน 5จับวินในตาราง 5885 5005 6116 8008 1001 5665 6996 แล้วก็ 7227 นะคะ เบิ้ลก็ 6633 หรือใครจะจับวินในตารางตัวที่แอดให้ก็ได้นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 5885 5005 6116 แล้วก็ 8008 นะแต่ว่าแอดเน้นฟัน 5 นะคะวันนี้ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ แอดจะรีบทำคลิปเนาะ เดี๋ยวลูกค้ามา ไปแล้วจ้า